สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาประดับสวนสวยนะคะด้วยอโลคาเซียไซส์ยักษ์ใบเข้มดุดันอลังการต้นนี้นั่นเองค่ะแต่ว่าต้นในมือของเราเนี่ยนะยังไม่อลังการนะคะเพราะว่ายังเป็นต้น baby อยู่นะคะตรงหน้าของเราก็คืออโลคาเซียยูคาตันปริ้นเซสนั่นเองค่ะทุกคนนี่เลยนะคะซึ่งอโลคาเซียยูคาตันปริ้นเซสเนี่ยนะคะก็จะเป็นไม้ในเขตร้อนนะคะก็การปลูกอะไรแบบนี้ก็จะคล้ายๆกับตระกูลบอนกระดาษด่างนั่นเองนะคะทุกคนเขาเป็นพืชที่เติบโตได้ง่ายนะคะแล้วก็ดูแลง่ายนะคะแต่ว่าความสวยเนี่ยแล้วก็ความใหญ่โตนะคะอลังการมากๆเลยสังเกตลักษณะจากสีใบนะคะเขาจะมีสีเขียวเข้มเลยนะคะอมม่วงนะทุกคนก็จะมีเขาเรียกว่ามีเสน่ห์มีมนต์ขลังดูแบบว่าดูลึกลับดูเข้มดูเท่ดีนะคะทุกคนเหมาะมากๆเลยนะคะที่จะปลูกประดับในสวนเพื่อความเท่ความสวยความชิคความคูลค่ะแต่หลายๆคนก็อาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่ายูคาตันนะคะกับสบู่เลือดเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันมากเลยตกลงมันเป็นต้นเดียวกันหรือเปล่านะคะหรือว่าเป็นคนละชนิดกันนะคะ บางข้อมูลนะคะก็อาจจะบอกว่าเป็นคนละชนิดกันนะคะซึ่งเขาจะมีความแตกต่างกันอยู่นะคะระหว่างยูคาตันกับสบู่เลือดนะคะทุกคน ข้อแตกต่างนะคะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ ลักษณะของใบแล้วก็ลักษณะของสีก้านนั่นเองค่ะก็คือต้องสังเกตนิดนึงนะถ้าไม่สังเกตเนี่ยก็จะไม่รู้เลยนะคะว่าอันนี้เป็นยูคาตันอันนี้เป็นบอนสบู่เลือดนะคะซึ่งจุดแตกต่างหลักๆที่เห็นชัดๆเลยนะคะก็คือทรงใบค่ะเขาบอกกันว่าทรงใบของยูคาตันนะคะเมื่อโตเต็มฟอร์มเนี่ยใบของยูคาตันจะมีความ กลมมนนะคะกว่าของบอนสบู่เลือดนั่นเองค่ะแล้วก็ในส่วนของสีก้านนะคะทุกคน อะไรอีกคะเพชรในส่วนของสีก้านนะคะถ้าเป็นยูคาตันเนี่ยสีก้านนะคะจะมีความอ่อนนะคะกว่าสบู่เลือดนั่นเองค่ะสบู่เลือดเนี่ยก็จะมีสีค่อนข้างเข้มนะคะออกดำๆเข้มๆเนาะส่วนยูคาตันนะคะจุดแตกต่างอีกอย่างหนึ่งที่ต่างกับบอนสบู่เลือดนะคะนั่นก็คือตรงนี้ค่ะเขาให้ดูตรงจุดนี้นะคะทุกคนนี่เลยตรงที่ชี้นะคะคือเป็นจุดของก้านนะคะที่อยู่ตรงสะดือใบนั่นเองค่ะนี่จุดตรงสะดือใบตรงนี้นะคะนี่เลย ถ้าเป็นยูคาตันเนี่ยตรงนี้นะคะ ก้านที่อยู่หลังสะดือเนี่ยจะมีความเป็นสีอ่อนนะคะสีจางๆนะคะนี่เลยแบบนี้เห็นไหมถ้าเราจะเห็นตัวก้านเนี่ยก้านจะมีสีแบบแบบว่าน้ำตาลม่วงๆนะคะแต่ว่าตรงใต้สะดือใบเนี่ยค่ะจะมีความซีดอ่าอันนี้คือยูคาตันแต่ถ้าเป็นบอนสบู่เลือดนะคะเขาบอกว่าสีตรงสะดือใบตรงนี้จะไม่มีความซีดแบบนี้ค่ะก็จะเข้มมาตลอดทั้งอ่าทั้งก้านเลยค่ะ แต่ว่าก็มีอีกข้อมูลหนึ่งนะคะเขาบอกว่าที่บ้านเขาเนี่ยนะคะก็คือปลูกนะคะยูคาตันหรือว่าบอนสบู่เลือดเนี่ยอยู่เยอะเลยนะคะและจากการสังเกตของเขานะคะเขาให้ข้อมูลว่ายูคาตันเนี่ยก็คือบอนสบู่เลือดตัวเมียนั่นเองค่ะทุกคนก็คือเขาบอกว่าบอนตัวนี้นะคะจะมีสาม part ด้วยกันนะคะในในตัวเดียวของเขาเนี่ยคือ part แรกนะคะถ้าเป็นบอนนะคะที่มีลักษณะ ใบ กลมมนนะคะแล้วก็ก้านสีเนี่ยอ่อนกว่านะคะอันนั้นเนี่ยเรียกว่าบอนสบู่เลือดตัวเมียนะคะหรือว่ายูคาตันแต่ถ้าเป็นสีดำนะคะต้นที่มีความเข้มกว่าเนี่ยอันนั้นเนี่ยเรียกว่าบอนสบู่เลือดนะคะก็หรือก็คือตัวผู้แต่ถ้าเป็นตัวที่มีความด่างนะคะอันนั้นเขาเรียกว่าตัวที่เป็นกระเทยนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลของเพื่อนๆนะคะที่เขาได้แชร์ข้อมูลกันนะคะซึ่งข้อมูลจะจริงเท็จประการใดนะคะหรือว่าใครมีข้อมูลแน่นๆนะคะเกี่ยวกับบอนตระกูลยูคาตันหรือว่าบอนสบู่เลือดนะคะก็มาให้ข้อมูล support กันได้นะคะซึ่งยูคาตันของเราต้นนี้นะคะเราซื้อมาแบบเป็นไข่นะคะเอามาเพาะไข่ซึ่งเราซื้อมาในนามยูคาตันลุ้นด่างนะคะทุกคนลุ้นด่างเขามาจากแม่ติดด่างนะคะก็เอามาลุ้นๆดูผลปรากฏว่าก็มีติดด่างมานิดหน่อยนะคะทุกคนนี่ตรงจุดนี้เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะเล็กๆตรงนี้นะคะถ้าหน้าใบอาจจะมองไม่ชัดนี่ให้ดูหลังใบ เห็นไหมถ้าดูหลังใบก็จะเห็นจุดหนึ่งนะคะเป็นสีเขียวๆตรงนี้เลยเห็นไหมเอ่ยนี่เลยนะคะอ่าก็ไม่เป็นไรนะคะเราซื้อมาในนามลุ้นนะคะยังไงก็ต้องลุ้นแต่ว่าเปอร์เซ็นต์นะคะความไม่ด่างมันก็มีเยอะกว่าด่างอยู่แล้วนะคะสำหรับ ไม้ที่ขึ้นชื่อว่าลุ้นนะคะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะด้วยความที่เขามีเอกลักษณ์โดดเด่นตรงความเข้มดุดันนะคะวันนี้เราจึงจะมาปลูกยูคาตันเพื่อประดับสวนสวยๆเท่ๆกันค่ะมาค่ะทุกคนในเมื่อเรารู้รายละเอียดคร่าวๆนะคะของยูคาตันปริ้นเซสแล้วนะคะวันนี้เราจะมาดูวิธีปลูกประดับกันค่ะวิธีปลูกก็ง่ายมากๆเลยนะคะวัสดุปลูกก็ไม่มีอะไรมากนะคะเน้นวัสดุที่มีความโปร่งนะคะแล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะเพราะว่ายูคาตันเนี่ยเขาเป็นพืชที่ชอบความชื้นแต่ไม่ได้ชอบแฉะนะคะก็เหมือนกับอโลคาเซียทั่วไปนะคะเพราะฉะนั้นวัสดุปลูกที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะก็มีดินนี่ค่ะ นี่เลยเป็นดินถุงนะคะทุกคนดินถุงใบก้ามปูแล้วก็จะมีในส่วนของกาบมะพร้าวสับนะคะแช่น้ำแล้วก็นี่เลยหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์นะคะที่มันเหลือจากการ ผสมในครั้งก่อนๆนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้ก็คือใบก้ามปูหมักนั่นเองค่ะมาเราจะมา ผสม วัสดุปลูกกันเลยนะคะ อันนี้เป็น ภาชนะที่เราจะใช้ปลูกในวันนี้นะคะก็จะมีความ adopt adapt นิดนึงก็คือใช้เป็น กระถางสีนะคะเก่าๆเนาะที่มันผุพังแล้วนะคะก็ไม่ถึงกับผุถึงกับกรอบอะไรนะคะก็คือมันยังใช้งานได้แต่ว่ามันไม่ได้สมส่วนนะคะทุกคนแล้วมันก็เหลือใช้เราก็เลยมาเจาะรูแบบนี้นะคะนี่เลยเจาะรูที่ก้นนะคะแล้วก็รอบๆนิดนึงนะคะทุกคนก็เป็นดีไซน์เก๋ๆนะคะอีกแบบหนึ่งโดย เริ่มแรกนะคะก็เหมือนการปลูกต้นไม้ทั่วไปเราจะนำกาบมะพร้าวสับนะคะทุกคน ลองไปที่ก้นกระถางนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะ ใช้ดิน ใบก้ามปูนะคะ เป็นดินถุงทั่วไปนะคะทุกคน สามารถซื้อใช้ได้เลย ถ้าจะให้ พอดีตรงนี้ใช่ไหมก็อาจจะอาจจะต้องใช้ หนึ่งถุงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นใบก้ามปูหมักนะคะทุกคน ใส่เพิ่มลงไป ใส่เพิ่มลงไปนิดหน่อยนะคะเพราะว่าในดินถุงเนี่ยเขาก็มีใบก้ามปูผสมอยู่แล้วนะคะทุกคน อ๋อและอีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะคะสตาร์เกิลจีนะคะใส่ไปด้วย ป้องกันหนอนแมลงในดินนะคะ ก็เวลาใช้สตาร์เกิลจีนะคะแนะนำให้ใส่ถุงมือด้วยนะเพราะว่าก็เป็นสาร อันตรายนะคะทุกคน ใส่ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งก็คือออสโมโคสค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะทุกคนประปราย เดี๋ยวเราจะใส่กาบมะพร้าวสับลงไปอีกนะทุกคนเพราะว่าเราจะใส่คลุกเคล้าไปกับวัสดุปลูกด้วยนะคะแต่ว่า กระบะอันนี้มันเล็กเกินไป อ่ะ แล้วเราก็เอาวัสดุปลูกนะคะ ใส่ลงไป จากนั้นนะคะทุกคน ก็นำนี่เลย ยูคาตันปริ้นเซสของเรานะคะ ชึบ อ่า โอ้รากกำลังดีเลยนะคะ วางลงไปเลย แบบนี้ ในส่วนของการรดน้ำยูคาตันนะคะก็ สามถึงสี่ วันรดครั้งค่ะแต่ว่ายูคาตันนะคะเขาจะมีช่วงหนึ่งที่เขาจะมีการพักตัวนะคะซึ่งในการพักตัวเนี่ยลักษณะใบของเขานะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะคือสีใบจะซีดลงนะคะไปถึงเหลืองเลยแล้วก็มีการทิ้งใบด้วยนะคะถ้าเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะคะอย่าเพิ่งตกใจนะคะเขากำลังอยู่ในช่วงพักตัวค่ะซึ่งในช่วงพักตัวนี่นะคะยูคาตันจะต้องการน้ำในปริมาณที่น้อยกว่าเดิมค่ะเพราะฉะนั้นก็ งดเว้นนะคะ การรดน้ำเยอะๆนะคะ ในช่วงที่เขาพักตัวค่ะ โดยให้สังเกตนะคะ ถ้าหน้าดินแห้งเนี่ยก็ให้รดค่ะ แต่ว่าถ้าในช่วงเวลาปกติที่เขาเจริญเติบโตปกตินะคะ ก็ สามถึงสี่ วันรดครั้งค่ะ และเดี๋ยวถ้ายูคาตันต้นนี้โตขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตความสวยงามให้ได้ชมกันค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ